ไฟของเรานะครับ รัดยางวงมา <laughs> เรียบร้อย สายมันจะมีสามเส้นนะครับ มันจะเป็นแต่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสองเส้นก็จะเป็นไฟลบเส้นหนึ่งแล้วก็มีไฟหน้าเส้นหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูว่ามันใช้เส้นไหนเป็นอะไรเนาะ
นี่คือไฟหน้าสามล้อไฟฟ้านะครับ ส่วนอันนี้คือไฟหน้าที่เราสั่งมา
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Lazada หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้สั่งมาจากร้าน iHome เก้า นะครับ จัดส่งโดย Best นะครับ ตัวสินค้าในนี้จะเป็นไฟหน้าจักรยานไฟฟ้า สามสิบหกถึงหกสิบ โวลต์นะครับ อีกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระยะเวลาการจัดส่งแล้วก็แพ็กเกจสินค้ากันครับเราทำออเดอร์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอน สามทุ่มนะครับ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็แพ็คสินค้าให้วันที่ ยี่สิบแปด ตอนบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ตอน สี่โมงครึ่งขนส่งก็เข้ารับสินค้านะครับ แล้วก็ขนส่งเบสเนี่ยเอามาส่งให้เราถึงที่บ้านวันที่ สามสิบ ตอน หกโมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าทางร้านแพ็คสินค้าได้รวดเร็วพอประมาณนะครับ ส่วนขนส่งเบสนี่รอบนี้ถือว่าจัดส่งได้รวดเร็วดีนะครับตัวสินค้านะครับจะมาในถุงกันน้ำนะครับ แต่ว่ามาในวันที่ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ถุงมันก็มีรอยขาดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูด้านในกันว่าสินค้ามันจะปลอดภัยดีไหมครับอ่ะแกะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าจักรยาน สามสิบหกถึงหกสิบ โวลต์นะครับ เป็นแบบว่าต่อตรงกับระบบจักรยานนั่นนะครับ จะไม่มีแบตในตัวนะ ตัวนี้มีถุงห่อมาชั้นหนึ่งและในถุงก็จะมีบับเบิ้ลนะครับข้างในก็จะมีตัวไฟของเรานะครับ รัดยางวงมา <laughs> เรียบร้อย สายมันจะมีสามเส้นนะครับ มันจะเป็นแต่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสองเส้นก็จะเป็นไฟลบเส้นหนึ่ง แล้วก็มีไฟหน้าเส้นหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูว่ามันใช้เส้นไหนเป็นอะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กที่เอาไว้ยึดนะครับ เนี่ยมันสามารถปรับได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องกลมๆนี่ ถ้าให้เดามันก็คือแต่แน่นอน ก็จะมีแต่ในตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นฮีทซิงค์ระบายความร้อนด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าของมันแบบสองหลอดนะครับ เดี๋ยวลองวัดขนาดดูหน่อย ความยาวนะครับ ตั้งแต่หัวถึงท้ายก็ประมาณเก้าเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนนะครับ ความสูงอยู่ราวๆ สามจุดแปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวฐานมันก็ยื่นออกมาประมาณ หกจุดห้า นะครับ แล้วก็นี่ก็จะมีรูไว้ขันน็อตอยู่ที่ประมาณสามเซนนะครับโอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราไว้ลองเทสกันดูครับผม อ่ะตอนนี้เรามี แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มันมีไฟอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า โวลต์ก็น่าจะเอามาทดสอบอันนี้ได้อ่ะ เราลองเสียบสายไฟสีดำเป็นไฟลบนะครับ เสียบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยมันจะคือ สายไฟหน้านะครับเห็นไหม เสียบปุ๊บสว่างนะครับ สว่างใช้ได้เลยนี่ขนาดแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ
เดี๋ยวเทียบระหว่างไฟหน้าสามล้อไฟฟ้ากับไฟที่เราสั่งมาให้ดูนะครับ อันนี้คือไฟหน้าสามล้อไฟฟ้านะครับ ส่วนอันนี้คือไฟหน้าที่เราสั่งมา
ส่วนสีแดงนี่จะเป็นสายแต่นะครับ ก็ไปต่อผ่านสวิตช์อีกทีนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู ตั้งใจอุดหูกันดีๆนะครับ เสียงดังมาก เนี่ยได้ยินไหม อ่าดังมากเลยนะครับ สรุปนะครับก็คือทางร้านเนี่ยจะส่งได้รวดเร็วดีพอประมาณนะครับ ส่วนเบสก็จะส่งได้รวดเร็วดี ตัวสินค้าใช้ได้จริงนะครับ สายสามเส้นใช้ได้ทั้งไฟหน้าแล้วก็แต่นะครับ ก็คือสามารถเอาไปต่อใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งสินค้าจากร้านไหนมาอีกแต่ร้านจะส่งเป็นยังไงสินค้าจะได้จริงหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ